สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมมาพบกับผม Besperz นะซึ่งตอนนี้อยู่กับเกม Battle Cat กันอีกเช่นเคยนะครับผมเปิดต้นปีด้วย Battle Cat ไปเลยนะครับโดยในวันนี้ผมเราจะมาไม่ได้เก็บมีนะแน่ๆนะครับผมเพราะว่าผมไปติดแล้วนะครับผมมีคนบอกว่าพี่จะติดด่านเดียวกับผมหรือเปล่าไม่รู้นะผมเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะ <laughs> ว่าผมจะติดด่านไหนนะครับผมแต่ผมติดเรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อคืนพยายามผ่านแล้วไม่ไปผ่านสักทีนะครับผมโอเคมาวันนี้ผมอ่านวันที่1นะครับผมอยากจะรู้ว่าผม login แล้วได้อะไรบ้างนะครับก็เลยค้างไว้หน้านี้นะโอเคกดตกลงไปเจอ ได้ตัวแมวนะครับผมไหนดูซิต้นปีได้อะไรมั่งเอ่ยสุขสันต์วันปีใหม่อ๋อได้ตัวแร โอเค แค่นี้ก็ ได้ตัวแรนะครับผมแค่นั้นเลยอีเวนต์ปีใหม่อะไรไม่รู้เนี่ยรางวัลที่1ได้ละอาหารแมว100อาหารแมวแมวขูดอ๋อโอเคก็ได้เป็นของก็ไม่ได้แจกเยอะเท่าไหร่สไตล์ Battle Cat เนาะโอเคนะผมมีแพ็คนี้ให้ซื้อผมไม่ซื้อนะไม่มีตังค์ตัวแรก1ใบ35 บาทอุ้ยได้เลยเดี๋ยวจัดนะครับผมมาเรามาขูดลอตเตอรี่กันดีกว่านะผมถ้ารางวัลที่1ได้100อาหารแมวรางวัลที่2ก็50กับ80เนาะไม่น่าจะโดนรางวัลสุดท้ายหรอกนะผมแปลงขัดนะดูซิว่าดวงต้นปีของเรานั้นจะเป็นเช่นไร ขูดไปอันแรกเลยนะผม ก็ยังดีไหนๆเราก็มีตั๋วแร2ใบแล้วนะผมซึ่งเราไม่เก็บนะฮะบอกเลยว่าเราไม่เก็บนะครับผม <laughs> มารอนะผมตู้ Uber Face นะผมจะรวม Uber Rare ทั้งหมดนะผมแล้วก็อัตรา drop Uber เพิ่มขึ้นนะฮะคือผมว่าผมไม่น่าจะดวงดีหรอกเนาะโอกาสออกตั้ง 10% นะผมแต่ผมมีแค่2ใบนะ ถ้าอยากได้ผมก็อยากได้แคทลี่อ่ะไม่แคทลี่ก็ไอ้นี่ก็ได้เห็นเขาว่าดีนะผมตัวนี้นะผมบุตรแห่งโฟโน่แห่งโชคชะตาอะไรสักอย่างนะฮะ ดูเปิบอีเวนต์อะไรได้ทำไม ไม่อยากได้สักตัวเลยนะผมที่ตัวอื่นนะขอแบบตัวต้นเขาเรียกว่าตัวตรง rate ได้ไหมพวกเนี้ย ขอสักตัวนะมา2ใบนะผมดูที่ดวงต้นปีผมจะเป็นเช่นไรนะผมใบแรกออก <laughs> แมวเงือกเป็น NP ไปซะมึงใบที่2ออก โพธิสัตว์มาเลยเชียว เป็น NP ไปซะมึงมาเรามาดูกันดีกว่านะว่าดันนี่จะดีด่านอะไรบ้างนะครับผมภารกิจท้าทายด่วนด่วน ภารกิจท้าทายด่านด่วนไม่เอ้ยลิ้นพันโอเคนะผมมีอะไรนะกิจกรรมท้าทายต้องเคลียร์สุขสันต์วันปีใหม่สุขสันต์วันปีใหม่สุขสันต์วันปีใหม่อยู่ไหนโออยู่นี่นะผมอ๋อต้องเคลียร์นี่ก่อนโอเคเดี๋ยวค่อยมาเล่นนะผมได้แมวผู้ใหญ่นะเมื่อกี้เห็นอยู่โอเคนะผมเรามาดูกันดีกว่าว่าผมติดด่านไหนนะฮะผมกดไปจึง นี่นะด่านแรกเลย <laughs> อย่างน้อยฉันก็เป็นแมวนะผมนี่นะผมมันจะส่งมาเป็นแบบกองทัพเลยเว้ยทุกคนมันจะส่งแรดเหล็กนะผมเพื่อมากัน damage เว้ยเพราะว่าผมไม่มีตัวที่ตี cri แน่นอน 100% นอกจาก Paladin นะผม Paladin ไม่ก็ 50% นะครับผมมีคนบอกใช่ไหมอัตราติด cri ของ Paladin ประมาณ 50% นะฮะซึ่งก็ไม่ได้สูงอยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเคลียร์แร่เหล็กเนี่ยช้านะครับผมคือไม่ได้เคลียร์ยากนะเคลียร์ช้านะครับผมพอเคลียร์ช้าเนี่ยมันจะส่งมาเป็นกองทัพสีแบบนี้เว้ยสีแรกจะเป็นสีขาวนะมันจะส่งมาทีผมนะฮะสีที่2จะเป็นสีดำนะครับผมน่าจะใช่นะครับผมแล้วก็สีที่3เป็นเทวดาและสีสุดท้ายก็คือเอเลี่ยนนะฮะคือผมเคยเล่นนะเว้ยผมเล่นรอบแรกอะรอบแรกผมเล่นไปนะผมติดตรงที่สีสุดท้ายนี่แหละผมพลาดนะฮะแล้วผมก็ซ่าไงไม่ยอมกดเพชรนะผมในการต่อนะฮะก็เลยหลังจากนั้นผมก็ไปพ้นสีดำต่อไปเลย <laughs> คือทั้งเปิด max ก็แล้วเปิด sniper ก็แล้วนะผมแต่ก็ไม่ผ่านสักทีนะนี่คือทีมที่ผมเอาไปเล่นนะผมเห็นไหมผมเอา Jurassic Park ไปเล่นนะผมจูราซอรัสนะฮะตีแร่เหล็กนะผมซึ่งมันตีไม่ทันนะตัวเหล็กจริงๆเราก็ทำมาตั้งเยอะนะแต่ผมไม่ได้อัพผมเลยไม่แน่ใจว่าตัวไหนมันติดคีง่ายกว่ากันนะอันนี้ก็ตีเหล็กใช่ไหมนี่โลหะนะผมอันนี้ฟีดโลหะอันนี้โอกาสตีติดคีไม่แน่ใจว่าโอกาสมันเท่าไหร่นะครับผมจะเท่ากับจูราซอรัสเราหรือเปล่านะแมวนาววิกโยธินโอเคนะผมเดี๋ยวค่อยแล้วกันเรามาเล่นด่านนี้กันดีกว่านะผมไหนๆก็แบบว่าเป็นวันปีใหม่แล้วนะผมวันนี้ที่ผมอัดเป็นวันที่1พอดีเป๊ะๆเลยนะผมมาสุขสันต์วันปีใหม่นะผมกดไปHappy New Year ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแหมลืมพูดเนาะไม่มีวันหยุดสุขสันต์นะฮะโอ้ยไม่กอดเราเอาทีมแบบว่า all rounder ของเราไปด้วยกันนะผมมันไม่ถึงกับ all rounder หรอกผมแค่ขี้เกียจเปลี่ยนทีมนะฮะทำไมกอกอะไรเข้าปากอย่างนั้นล่ะแมวผู้ใหญ่ไม่ใช่เหรอ <laughs> ทำตัวให้ผสมกันเป็นผู้ใหญ่เด้อเซ่โอเคนะผมส่งมาเรื่อยนะครับผมนานแรกๆก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกนะโอเคเรียบร้อยคุมอาหารในวันหยุดล้มเหลวโอ้ยโอเคมาผมไม่รู้จะพูดอะไรละจะแต่งเนื้อเรื่องเพื่อให้มันเข้ากับชื่อด่านสักหน่อยก็ไม่รู้จะแต่งอะไรนะผมผู้ใหญ่ก็อย่างนี้แหละนะฮะพูดอะไรไม่ได้เป็นจริงอย่างที่ครั้งที่พูดนะผมนะไม่มีปณิธานอีกต่อไปนะผมโอ้โห แม่งเอ้ยพูดโคตรผู้ใหญ่เหลวแหลกเลยนะผมด่านแรกคือไม่มีวันหยุดสุขสันต์นะผมเศร้านะ ผมก็เลยแบบว่าคุมอาหารนะผมในวันหยุดล้มเหลวนะผมรู้สึกว่าถ้าให้ผมตีความภาษาไทยเป็นภาษาไทยอีกทีนึงก็คือพยายามคุมอาหารล้มเหลวนะผมในวันหยุดนะฮะแล้วก็ทำให้ไม่มีปณิธานแรงกล้าอีกต่อไปนะผมผู้ใหญ่ก็อย่างนี้แหละนะผมใครโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีก็ดีไปนะครับผมใครโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ดีก็ปรับปรุงตัวนะฮะแหมพูดมากูดีอ่ะ <laughs> ดูที่จะเจออะไร โอ้อะไรก็ไม่รู้นะครับผม โอเคบางหมดไปปิดจ็อบขอดื่มอีกแก้วเท่านั้นอีกแก้วไม่มีอยู่จริงนะฮะขอดื่มอีกแก้วนี้ไม่มีอยู่จริงนะครับผมมันต้องต่อยันเช้าอ่ะไอ้พวกเนี้ยผมเป็นคนไม่ค่อยกินเหล้านะทุกคนไม่ใช่ไม่ค่อยเดี๋ยวผมไม่เป็นคนไม่กินเหล้านะทุกคนเผื่อใครแบบว่า พี่กินเหล้าหรือเปล่าครับผมไม่เคยกินนะครับผมเอาได้ไวจังอุ้ย อุ้ย อุ้ยผมตกใจเฮ้ยผมโดนผมได้ไวมากทุกคน <laughs> อุ้ยผมตกใจเลยเฮ้ย เป็นไปได้ไงวะไหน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 โอ้ แมวผู้ใหญ่นะผมอุ้ยไหนๆก็ได้มาแล้วแต่ว่าเขาเลือกเรานะผมเอาเบลให้สักหน่อยเอาไปเล่นแต่เราก็ต้องเล่นต่อให้จบนะผมเพื่อที่จะเล่นด่านอะไรไม่รู้ผมมาเดือนมกราคมได้นะครับผมโอเคมาเราเอาแมวผู้ใหญ่ไปเล่นเลยอยู่ไหนวะไปดูดิแมวป่วยโอ้โหติด ICU แบบนี้เลยนะติดสายน้ำเกลือแบบนี้เลยนะผมดูท่าตีดิดูท่าตี ท่าตีมาอ๋อเอาไม้ที่ตีนะผมเอาไอ้ไม้สายเกลือตีนะฮะ โอเคบาร์มดปิดจ็อบนี่อ่ะทำไมไม่ออกอูเบอร์ให้ผมเลยอ่ะผมว่าดวงปีนี้ผมมาว่ะทุกคน <laughs> ดวงปีนี้ผมมันมาเว้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นะผมเปิดปีใหม่ด้วยดวงโคตรดีนะผมเพิ่งเห็นราคาในการเรียกแมวผู้ใหญ่หรือว่าแมวป่วยนะผมแม่ง1,000นะฮะโคตรแพงเลยแพงชีพหายเลย เนี่ย1,000นะแต่ cooldown ไวดีนะ cooldown ไวดีนะผมแต่ก็ไม่รู้จะ cooldown มาทำไมนะผม cooldown มาก็ไม่อยากจะเรียกหรอกนะมันตีกับสีแดงเท่านั้นด้วยนะผมเป็นเก่งกับสีแดงนะครับเอาไปใช้ไอ้ด่านน้องมีนาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมมีคนบอกว่าแนะนำให้เอาตัวสีแดงไปสัก3 ถึง 5 ตัว 3 4 5 ตัวประมาณนั้นนะครับผมไม่เป็นไรเราติดอยู่นะผมเดี๋ยวค่อยคิด <laughs> เดี๋ยวก่อนลงคลิปวันนี้เดี๋ยวผมจะว่าไงเดี๋ยวก่อนที่จะปิดคลิปวันนี้เดี๋ยวผมจะไปโชว์ให้ดูนะผมว่าด่านมันบัดซบยังไงนะฮะถึงวิธีการเล่นของผมด้วยนะผมมันอาจจะผ่านก็ได้นะ เล่นคนเดียวไม่ผ่านนะผมต้องมาเล่นต่อหน้าทุกคนอาจจะผ่านก็ได้นะครับผมโอ้โหผมลืมอ่านชื่อเลยดูมาขอเดินไปแก้วนะผมปาร์ตี้หลังปาร์ตี้หลังปาร์ตี้นะผมก็คือพอปาร์ตี้เสร็จแล้วก็มีปาร์ตี้ต่อนะผมแล้วก็มีต่อไปเรื่อยๆนะฮะลืมนับถอยหลังนะผมไม่มีการนับถอยหลังต่อไปทั้งนั้นนะผมเนี่ยอันนี้คือน่าจะเป็นเหตุการณ์ก่อนเขาดาวแน่เลยลืมนับถอยหลังเขาดาวนะผมแล้วก็สลบไปนะฮะตื่นมาด้วยอาการเมาค้างนะผมเชื่อผมดิอีกปีหนึ่งนะผมเรียบร้อยตามสุดท้ายจริงด้วยจบด้วยที่อาการเมาค้างนะผมสำหรับด่านนี้นะฮะเหมือนจะยังไม่มีร่างจริงให้เก็บนะผมสำหรับแมวผู้ใหญ่หรือแมวป่วยผู้นี้นะผม ต้องรอสักประมาณสิ้นเดือนละมั้งถึงจะมีร่างจริงมาให้เก็บนะผมน่าจะประมาณกลางๆเดือนนี่คือหน้าตาของแมวผู้ใหญ่ที่เราได้เมื่อกี้นะผมแมวผู้ใหญ่เนี่ยผมแมวที่มีอายุถึงเกณฑ์ที่ดื่มสุราได้นะผมเลยเริ่มดื่มและโปรดปรานนะฮะไม่ใช่สิต้องบอกว่าและโปรดอย่าใส่ใจเชือกที่มันอยู่นะผมเก่งกับศัตรูสีแดงนะครับโอเคก็นะครับผมก็ออกกับขวดไปนะผมเป็นขวดเหล้านะผมดื่มสุรานะฮะไม่ควรนะผม พอดื่มเสร็จก็ป่วยเรียบร้อยนะผมแมวตัวนี้ดื่มหนักไปหน่อยนะเพราะงั้นก็เดินทางสายกลางกันนะทุกคนโอ้โห ตามนั้นนะครับผมป่วยหนักนะผมดื่มหนักเกินไปนะผมเลยป่วยนะฮะการตีจะเป็นการโยนเสาออกไปนะผมไม่ใช่ฟาดเสาเหมือนที่ผมพูดนะโยนเสาโยนขวดนะผมมีคนบอกผมนะผมว่าเรื่องสมบัติผมเนี่ยผมไม่ได้เก็บสมบัติเลยหรอผมถึงติดนะผมมา ดูทุกคนเก็บนะครับผม48ครับ48 48 48 48 48 และก็ 48 นะครับผมก็คือ 6 ด่านแรกนะครับผมที่มันเปิดให้เล่นเนี่ยผม 48 หมดแล้วทุกด่านนะครับผมก็คือเก็บทุกด่านแล้วนะฮะเหลือด่านนี้นะผมเหนือเอ็กโตเฟียหรือคอนมอสที่ผมยังไม่เริ่มเก็บนะฮะคือผมติดนิสัยที่ว่ารอจบทุกด่านก่อนแล้วค่อยมาเก็บนะครับผมเอาจริงๆอ่ะคือผมเริ่มเก็บไปแล้วแหละเนี่ยเห็นไหมช่วงแรกๆอ่ะแต่ผมรู้สึกว่ามัน drop ยากม กทั้งที่มันมีไอ้นั่นอยู่อ่ะสมบัติเพิ่มขึ้นอ่ะมีอีเวนต์อยู่อ่ะแต่มันเก็บยากมากเลยนะผมสัปดาห์ด่านพวกนี้นะเอาว่ามันได้ยากอ่ะผมรู้สึกว่ามันได้ยากอ่ะเพราะว่ามันมีเงื่อนไขด้วยแหละนะผมเนี่ยแต่ละด่านมันเงื่อนไขต่างกันด้วยแหละมันเลยค่อนข้างเก็บนานนะแล้วผมก็รู้สึกว่าด่านผมยังไปไม่ค่อยไกลเท่าไหร่เลยผมก็เลยยังไม่หันหรือยังไม่หวนคืนกลับมาเก็บนะฮะก็คือรอผ่านทุกด่านก่อนหรือไม่ก็รอติดแบบ stuck จริงๆอ่ะค่อยกลับมาเก็บนะครับผมต้องบอกว่าผมเก็บมาหมดแล้วสมบัติอะแต่แค่คอสมอสเนี่ยผมยังไม่ได้เก็บนะครับก่อนจะปิดคลิปวันนี้นะผมขอมาเล่นด่านนี้ให้ดูแล้วกันนะผมอ่อนแอและเป็นกรดเล็กน้อยนะฮะซึ่งทีมที่ผมจะเอาไปก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับผมแต่ผมน่าจะเปลี่ยนตัวติดคลีสักหน่อยนะคือผมเล่นยากมากๆเว้ยทุกคนด่านเนี่ย เพราะว่ามันส่งมาค่อนข้างเยอะนะผมปิด speed ก่อนนะเพราะที่ผมเห็นเล่นก็คือเขาจะส่งตัวรีบส่งตัวไอ้นี่ไปเลยนะผมไปตีติดคลีมันเพื่อให้ มันจะว่าไงได้ว่าตายไวๆนะผมเอ๊ะอะไรวะเมื่อกี้มันขยับ อ๋อโดน sniper knockback <laughs> ตกใจนิดหน่อยตกใจนิดหน่อยนะผมยิงจิ้ว ยิง จิ้วจิ้วตีติดคลิละโอเค มารอนะผมรอต้องรอนะผมรอให้มันระเบิดมาแบบนี้ ฮึบผมส่งตัวแทงไปเรื่อยๆดีกว่านะผมตัวแทงเรามันเดินช้านะฮะ ส่งบามุดออกมา ส่งไอ้นี่ออกมา โอเคแล้วก็ส่งไอ้นี่ออกมาก่อน อ่ะฮะ เราต้องใจเย็นๆนะครับผมเยิบ ตูมโอเคครับส่งตัวตีไปเยอะๆนะผมสีดำมาละยิงเดียวสักหนึ่งทีก่อนเนื่องจากบามุดเราล้ำหน้าแล้วนะผมบามุดเราตายแน่ๆบามุดตายเมื่อไหร่คือเกมจบทันทีนะผมนี่คือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะ ถ้าบามุดตายนะครับผมเพราะว่า ผมลองเล่นมาแล้วบามุดคือ key หลักนะครับผม บามุดเวอร์ชันล่างเนี่ยคือ key หลักของด่าน เพราะถ้ามันตายปุ๊บเราจะชิบหายนะผมเมื่อกี้ใจผมหายแวบเลย ชิบหายแล้ว ขอตีสักทีได้ไหมมาบุญนะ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 ตีสักทีสักทีออกออกออก เออนู้จะตายซะแล้วไหมเฮ้ย ฮึบเออ นั่นแหละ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 ใจเย็นเย็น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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะผมไม่เป็นอะไร พี่สิวะพี่ดิ ฮึบ พี่ตีให้ ไม่ขี้วะปาลาดินขี้สิขี้ คลีติดคลีได้โปรดกูไหวแล้ว นีโอหนึ่งทีปึ๊บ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 โอ้โหเนี่ยแหละผมแพ้กองทัพเอเลี่ยนเนี่ยแหละโอ้ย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  เออ โอเคนะผมเพชรมันเหลือ <laughs> ให้ปิด speed ดีกว่านะผมว่าปลอดภัยเนาะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเพชรมันเหลือเนาะ <laughs> <laughs> ยิงไปบามุด โอเค อ๋อมันตี wave นี่เอง รู้แล้วว่าทำไมผมแพ้ แก๊งเอเลี่ยนนะผมมาตี wave นะฮะ มันเขาเรียก wave หรือคลื่นนะนั่นแหละนะผมมันก็พอแปลเดียวกันป่าวว่า wave กับคลื่นเนี่ย เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเหลือแรดตัวเดียวนะผมเหลือมึงตัวเดียวแล้วอีแรดนะฮะ โอเคนะครับผม โอเครอเสียงติดขี้ได้เลยนะฮะถ้ามันมีนะถ้ามันติดให้ผมนะ โอเคนะผมติดคีย์แล้วเปิด speed ไปเลยจบละ เนาะทุกอย่างจบได้ด้วยท่านเรามีเพชรนะครับผมเรียบร้อยโอเคคลิปหน้า <laughs> คำนี้อีกแล้วแม่งเอ้ยน่าจะแล้วนะครับผมน่าจะได้เนาะเราไปพูดเยอะแล้วกันนะผมรู้ๆกันอยู่เนาะโอเคนะผมในคลิปนี้ก็มีเท่านี้เดี๋ยวผมก็มาเปิดต้นปีด้วยคลิปไม่ได้แคทไปเลยนะผมก็ถือว่าเกือบดวงดีนะผมดวงเกือบดีเนาะแม่ง บัดซบมากเลยนะครับผมถึงจะ drop แมวไวก็เถอะนะฮะแต่แกชาก็ยังไม่ได้อะไรเหมือนเดิมนะผมถึงแม้จะเปิดไปน้อยก็เถอะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะผม Happy New Year นะครับใครที่ขออะไรไว้ก็ขอให้สมหวังนะผมก็นะอย่าลืมปฏิบัติกันด้วยนะผมขออะไรไว้แบบขอให้ลดน้ำหนักขอนู่นขอนี่ก็อย่าลืมลดน้ำหนักอย่าลืมทำอะไรกันด้วยนะฮะแนะนำให้ลงมือทำนะผมแล้วสิ่งที่เราขอไว้จะสมหวังแน่นอนนะครับโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ